กากลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวในกันเราเก
นักมวยสากลสมัครเล่นหญิงจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตดีกรีแชมป์ประเทศไทยเอาชนะแชมป์เก่าได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับ มวยสากลสมัครเล่นรอบชิงชนะเลิศรุ่นไลท์เวท 60 กิโลกรัมหญิง สุธามาศโคกชูจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจ้าของแชมป์ประเทศไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาพบกับพิมนิพาธนวัฒน์พิพัฒน์แชมป์เก่าปีที่แล้วจากวิทยาลัยทองสุขทางด้านสุธามาศโคกชูออกหมัดเข้าเป้าอย่างจะแจ้งครบ3ยกเอาชนะคะแนนพิมนิพาคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ สำหรับนักชกจากม.เกษมบัณฑิตกำลังศึกษาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์และเป็นครูสอนมวยไทยและครูสอนมวยสากลสมัครเล่นอีกด้วย
เรียนป.โทเสาร์อาทิตย์ค่ะเรียนตั้งแต่ตอนเช้าถึง5 โมงเย็นค่ะแล้วก็วัน จันทร์ถึงศุกร์สอนมวยอยู่ที่ ISM อโศกค่ะ แล้วก็สอนตั้งแต่9 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งค่ะ
รุ่นไฟเวท 52 กิโลกรัมชาย ชัยมงคลหารพันธ์ของเจ้าภาพมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีลุ้นเหรียญทองแรกให้กับเจ้าภาพในกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้โดยกำปั้นกับวัฒนะโพสุวรรณฝ่ายน้ำเงินของสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นลูกชายของประมวลศักดิ์โพสุวรรณเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นกีฬาเอเชียนเกมปี 1998 ผลปรากฏว่าวัฒนะออกหมัดได้หนักหน่วงทั้งซ้ายและขวาเข้าใบหน้าและลำตัวจนทำให้ชัยมงคลล้มลงและหมดทางสู้วัฒนะเอาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ยกที่ 2 ได้เหรียญทองให้กับสถาบันการศึกษา ว่ายน้ำมาสุดท้ายเดี่ยวผสม 200 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศแชมป์เก่าเบญจพรศรีพนมธรช่องว่ายที่ 3 ทีมชาติไทยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชินีสระกีฬามหาวิทยาลัย 2 สมัยติดต่อกันออกตัว 100 เมตรแรกตามหลังภัทรวดีกิติยะทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแต่ว่าจากนั้นเบญจพรเร่งความเร็วในท่ากบและฟรีสไตล์แตะขอบสระเป็นคนแรกทำเวลา 2 นาที 21.39 วินาทีคว้าเหรียญทองปิดท้ายเป็นเหรียญทองที่ 5 ของตนเองมากที่สุดในว่ายน้ำกันเกลาเกมและได้ตำแหน่งราชินีสระ 3 สมัยติดต่อกันเหรียญเงินภัทรวดีทำเวลา 2 นาที 21.77 วินาที ฟุตซอลทีมหญิงรอบรองชนะเลิศสถาบันการศึกษาพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครึ่งเวลาแรกสถาบันการศึกษาออกนำ2-0 จากกิติยาพรชัยเสนและรัติการพลโคกกรวดครึ่งเวลาหลังวิชุดาแถวทัศน์หลุดเข้าไปยิงให้มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษไล่มา1-2 แต่ว่าพรสิริใจปิงทำประตูย้ำชัยให้สถาบันการศึกษาชนะ3-1 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้เวลา 12 นาฬิกาพบกับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตที่เอาชนะแชมป์เก่าวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย 1-0 นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพธิติภูมิรุ่งปิติรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี
ทีมสถาบันการพละศึกษาชนะทีม